หลายหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยเหลือหญิงวัย 59 ปีสภาพยากจนหลังโซเชียลร้องขอความช่วยเหลือพบเอาเงินที่ลูกส่งให้บริจาคสถานธรรมภาวนากินเจตลอดชีวิตบังคับสามีกินเจด้วยสุดท้ายสามีเสียชีวิตหมอระบุขาดสารอาหารขั้นรุนแรงมูลนิธิ ช่วยไม่ได้ชี้ต้องบำบัดจิตก่อน วันที่ 23 เมษายน 68 จากกรณีโลกออนไลน์ แชร์ภาพบ้านที่อยู่ของหญิงคนหนึ่งในลักษณะน่าเวทนาอยู่ในกระท่อมน้อยไม่มีห้องนอนไม่มีแม้หมอนจะหนุนนอนจนโซเชียลต่างออกมาตำหนิผู้นำท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น จากการตรวจสอบพบว่ากระท่อมดังกล่าวเป็นบ้านของนางบุญเรียนอายุ 59 ปีอยู่ในพื้นที่หมู่ 1 บ้านไทยสามัคคีตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ลักษณะบ้านไม่มีผนังบ้านข้างบ้านมีกระท่อมหลังเล็กไม่มีห้องน้ำสภาพทั่วไปคือเป็นครอบครัวที่ยากจน ซึ่งทางอบต.ได้เอาน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งไปให้แต่ไม่พบเจ้าของบ้าน สอบถามนางจอมศรีจันเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1เล่าว่านางบุญเรียนทำงานได้ตามปกติมักจะรับจ้างตัดอ้อย และรับทำงานรับจ้างได้ทุกอย่างขอให้มีคนจ้างมีลูกไปทำงานต่างจังหวัด2คนลูกชายจะส่งเงินมาให้เดือนละ 2,000 บาทลูกสาวจะส่งเงินมาให้เดือนละ 1,000 บาท เท่าที่ได้รับการร้องเรียนนางบุญเรียนอยากจะเปลี่ยนหลังคากระท่อม แต่มันไม่ใช่ความจำเป็นในชีวิตประจำวันสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตคือมีค่ารถเดินทางไปสถานธรรมเรื่องกินไม่ใช่ปัญหากินอะไรก็ได้ ด้านนางเหรียญอายุ 64 ปีพี่สาวนางบุญเรียนเล่าว่าก่อนหน้านี้ประมาณ 10 ปีน้องสาวตั้งปฏิญาณตนว่าจะกินเจตลอดชีวิต และจะไปสถานธรรมอย่างเดียวพอได้เงินจากลูกที่ส่งมาให้ก็จะเอาไปบริจาคให้กับสถานธรรมแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอลำปลายมาศบอกว่า จะเอาไปสร้างสถานธรรมแต่ตนไม่ทราบว่าเป็นสถานที่แบบไหน ส่วนสามีของน้องสาวก็กินเจเช่นเดียวกันเพราะภรรยาบังคับให้กินเจแต่น้องเขยไม่อยากกินเจแต่จำเป็นเวลาน้องสาวไม่อยู่ตนมักจะย่างเนื้อมาให้กินเพราะสงสารที่ป่วยเป็นวัณโรคตอนเข้าโรงพยาบาลตนก็แอบเอาเนื้อสัตว์ไปให้กินเคยบอกให้เลิกกินเจแต่น้องเขยเกรงใจภรรยาแต่ตอนนี้น้องเขยได้เสียชีวิตด้วยโรควัณโรคไปแล้วเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา ด้านแพทย์หญิงวิมลพันธ์อาจสมผอ.โรงพยาบาลหนองหองได้เดินทางมาเยี่ยมเพราะเป็นห่วงโดยแพทย์หญิงวิมลพันธ์ระบุว่าสามีของนางบุญเรียน ป่วยเป็นโรควัณโรคแต่กินเจอย่างเดียวทางโรงพยาบาลพยายามเอาอาหารที่มีโปรตีนเช่นไข่นม เพื่อให้อาการโรควัณโรคดีขึ้นแต่ถูกปฏิเสธทำให้เกิดอาการผิวแห้งตามร่างกายเพราะขาดสารอาหารขั้นรุนแรงสุดท้ายเสียชีวิตต่อมานายโสพล สารัมสสพรรคภูมิใจไทยบุรีรัมย์และประธานที่ปรึกษามูลนิธิอนัตติพลสารัมลูกเติ้งได้เดินทางมาตรวจสอบหลังมีคนร้องให้มาช่วยเหลือผู้ยากไร้ดังกล่าว จากการสอบถามพี่สาวนางบุญเรียนเบื้องต้นนายโสพลถึงกับอึ้งเพราะสามีป่วยวัณโรคยังต้องกินเจไม่ยอมทำตามแพทย์สั่งจนต้องเสียชีวิตการเข้าลัทธิดังกล่าวของนางบุญเรียนถือเป็นความเชื่ออีกลักษณะหนึ่ง นายโสพลกล่าวด้วยว่าแบบนี้ เราต้องช่วยเหลือทางปัญญาก่อนการช่วยเหลือด้วยการเอาทรัพย์สินอะไรมาให้ถ้าคนขาดปัญญา ก็จะอยู่แบบนี้ การปฏิบัติธรรมของนางบุญเรียนเป็นอีกแนวหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่แบบพระพุทธองค์เคสนี้ เร่งด่วนต้องเอาไปทางโลกก่อนคือการเอาไปบำบัดทางจิตก่อน หรือไม่ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอ ส่วนทางมูลนิธิ ยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เพราะขัดระเบียบ